สวัสดีจ้าท่านผู้ชม ตอนนี้มาแคมปิ้งกันเนาะจ้ะ ยายาก็มาฮอดหม่องที่พักแล้วจ้ะ หม่องแคมปิ้งกันนี่ล่ะ เดี๋ยวจะออกไปเบิ่งข้างนอกให้ พาเบิ่งข้างนอกเด้อจ้ะ อีกเทื่อหนึ่ง เข้ามาข้างในแล้วจ้ะ มีสองห้องนอนเนาะจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวเบิ่งข้างหลังดีกว่า เบิ่งทางนี้ สวัสดีจ้า ท่านพี่น้องป้องปายทั้งหลาย สวัสดีจ้า ยายา มื้อนี้แม่ยายาก็เดินนอกสถานที่เด้อจ้ะท่านผู้ชม ขับรถชมวิวมาเรื่อยๆจ้ะ จนว่ามาตั้งไกล ขับรถมาตั้ง 5-6 ชั่วโมงจ้ะ มื้อนี้ก็เลยได้มานอนตรงนี้ พักผ่อนอยู่ มื้อนี้ คืนนี้อยู่ห้องนี้เนาะจ้ะ ท่านผู้ชม เตียงนอนก็เป็นแบบนี้เนาะจ้ะ เป็นน้อยๆ มันเป็นแคมปิ้งนะคะ มาถึงกะข้าวของยังมารุงตุงนังอยู่ อันนี้อีกเขาเตียงหนึ่งจ้ะ มากับลูกสาวกับพ่อบ้าน อันนี้ตรงโต๊ะกินข้าวของวางมาลุงตุงนังแล้วจ้ะท่านผู้ชม แล้วก็มามีห้องน้ำอีกเนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้ห้องน้ำนะจ๊ะ น่าอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ห้อง อันนี้ครัว มันเป็นแคมปิ้งอะ เดี๋ยวจะพาออกไปเบิ่งข้างนอกอีกที่หนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นห้องทำความสะอาดนะจ๊ะ ห้องนี้ทำความสะอาด เบิ่งยายาเอามา ข้าวกับแจ่วจ้ะท่านผู้ชม ขาดบ่ได้ <coughs> เอาติดรถมานำจ้ะ กล่องข้าว แล้วก็มีแจ่วปลาร้านำเนาะจ้ะ แล้วก็มีทอดปลาทอดไก่อิหยังประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวพาย่างออกไปเบิ่งข้างนอกจ้ะ อันนี้โต๊ะสำหรับนั่งข้างนอก นั่งชมข้างนอกนะจ๊ะ ออกมาเบิ่งข้างนอกแล้วก็สิเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ จอดรถอยู่หม่องพู้น ขับรถมาเรื่อยๆจ้ะท่านผู้ชม ขับรถมาเรื่อยๆเนาะจ้ะ ห้องหลายๆห้อง เขาเจ้าผู้ที่เขาเจ้ามีรถบ้าน เขาเจ้าก็เอารถบ้านมาจอดจ้ะ ทางพู้นเนาะ รถบ้านมาจอด เดี๋ยวจะเบิ่งห้องยายาที่ยายาอยู่เนาะ ห้องเบอร์ 31 นี่จ้ะ มันเป็นคันบ้านเฮาก็ว่าห้องบังกะโลเนาะจ้ะเนาะ น่าอยู่เหมือนกัน แต่ว่า ห้องหนึ่งก็แพงอยู่เด้จ้ะท่านผู้ชม ก็แต่ว่าก็อยู่ได้ครอบครัวเนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าสิพาย่างไป พ่อบ้านจักเพิ่นสิพาย่างไปไสดอกตอนแลงๆ นี่ เพิ่นสิย่างไปเบิ่งหาเลาะเล่นเนาะจ้ะ อยู่ทางพี้ทางแบบว่าทางภาคใต้ของสวีเดนเด้อจ้ะท่านผู้ชม จั่งว่ามื้อนี้บ่ค่อยได้เข้าไปหาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แวะเข้าไปหาอยู่กะแบบว่าคลื่นโทรศัพท์มันหายๆ หลุดๆ แหมจ้ะ นั่งรถมาเนาะจ้ะ คลื่นมันน่ะ คลื่นโทรศัพท์บ่ค่อยดี เวลานั่งรถหม่องดีหม่องบ่ดี อันซุมขาวๆ หั่นมันก็เป็นแบบว่ารถบ้านเขาเจ้ามาจอด เขาเจ้าก็นอนในหั่น นอนในรถบ้านเลยจ้ะ ก็เสียค่าเช่าคือเก่าหั่นล่ะ คันเอารถมา รถบ้านมาจอดก็ได้จ้ะท่านผู้ชม บ่ได้มาจอดฟรีเด้ นี่ล่ะจ้ะ ขึ้นไปเทิงภูพุ้นน่ะ พู้น แล้วก็สิพาต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะท่านผู้ชม แล้วเบิ่งไปเรื่อยๆ ตรงนี้แคมปิ้งนะคะท่านผู้ชม ยายามาเลาะ มาพักตรงนี้ละจ้ะ ตรงนี้ที่แบบเขาเจ้าบ่เช่าบังกะโลเนาะจ้ะ แต่ส่วนซุมยายาเช่าบังกะโลก็มีบังกะโลให้เช่านี่เนาะจ้ะ ข้างล่างลงไปก็มีทะเลจ้ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะลงไปทะเลอยู่ แต่ว่าจะไปร้านค้าก่อนเนาะจ้ะ ทุกคนไม่ได้ใส่หน้ากากเลยนะ ทุกคนที่เมืองสวีเดนเนี่ย ประเทศสวีเดน เดินตามถนนหนทางนี่ไม่ใส่หน้ากากเลย ยังมีร้านอาหารก็คนเต็มอยู่นะทุกคนเนี่ย ทุกคนเต็มอยู่ แต่กล้องยาย่ามันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ หน้ากล้องไม่ดีค่ะทุกคน เห็นไหม ผู้คนเดินไปมามาเที่ยวกันนะ ไม่มีใครใส่หน้ากากเลยนะ Vad ska du då, Rickard? ถ้าไปฝั่งทางนู้นมันก็เป็นประเทศนอร์เวย์นะทุกคน ทางนู้น เป็นวันพักผ่อนนะวันนี้ทุกคนวันพักผ่อนของยาย่า แล้วก็พ่อบ้าน ก็เลยมาเที่ยวที่เมืองไกลหน่อย อยู่ไกลอยู่นะไกล นั่งรถตั้ง6 ชั่วโมง ขับรถมาเองค่ะ ขับรถกินลมชมวิวมาเรื่อยๆ ตะวัน เห็นตะวันไหมคะเนี่ย เวลา6:30นะ
Nu borta.
อันนี้เรือน่ะ เป็นเรือร้านอาหารนะคะทุกคน เป็นภัตตาคารเป็นร้านอาหารในนี้ที่เป็นอาหารร้านอาหารซีฟู้ดนะ ในเรือ Det här, eller hur Rickard? Det är restaurang va? Båten. Eller ska de åka någon?
Nej, nej, jag tror inte att det är någon restaurang på båten.
Ska de åka?
Ja.
Jaha, vart ska de åka då?
Ut till Kosteröarna.
อืม อ๋อ เป็นเรือโดยสาร Åka äta kräftor eller någonting. อันนี้เมืองที่แบบว่าเมืองท่องเที่ยวนะคะทุกคน ท่องเที่ยวของประเทศสวีเดนเป็นเมืองท่องเที่ยวค่ะ นี่เป็นเมืองท่องเที่ยว คนเยอะเหมือนกันนะ ไม่มีใครใส่แมสเลยนะ ตอนนี้ทุ่ม 1แล้วนะ นี่เป็นเมืองท่องเที่ยวประเทศสวีเดนนะคะทุกคน คนเต็มร้านอาหารเลย เพราะว่าเราจะไปถ่ายอัน ให้เห็นหน้าคนโดยตรงๆก็ไม่ได้ เราก็ต้องถ่ายพอผิวเผินอย่างนี้นะคะ มันถึงว่าไว วะ อันนี้มาในเมืองอีกเมืองหนึ่งทุกคน ประเทศสวีเดนนะคะ เมืองนี้มีทะเลด้วย แต่บ้านยาย่าไม่มีทะเล Vad för något som man ser hos sten? Vad för något det?
Nej, det är bara visa. Det är en gammal karta.
อืม
Ja, förr det var ingenting som hette huvudstad. Utan man kan säga att där kungen var, där var huvudstaden. Kungen åkte till Falun, då var huvudstaden i Falun.
Dit vi ska imorgon, vad heter det?
Vad för något?
Dit vi ska imorgon, vad heter det?
Det heter Växjö. Vi prövar här.
ตอนนี้จะทุ่มหนึ่งแล้วนะทุกคน เวลาเนี่ยจะทุ่มหนึ่งแล้ว 6 โมงกว่า ยังมีตะวันอยู่เลยเนี่ย เห็นไหมตะวัน เนี่ยหน้าร้อนคนก็จะเดินออกมา แถวบ้านยาย่าไม่ใส่หรอกจ้ะ สวัสดีจ้ะท่านผู้ชม ตอนนี้ มาอันแคมปิ้งกันเนาะจ้ะยาย่าก็ มาฮอดหม่องที่พักแล้วจ้ะหม่องแคมปิ้งกันนี่ล่ะ เดี๋ยวจะออกไปเบิ่งข้างนอกให้พาเบิ่งข้างนอกแล้วจ้ะ อีกเทื่อหนึ่งเข้ามาข้างในแล้วจ้ะมีสองห้องนอนเนาะจ้ะ แล้วก็อัน เดี๋ยวเบิ่งข้างหลังดีกว่าเบิ่งทางนี้เนาะ สวัสดีจ้าท่านพี่น้องป้องปายทั้งหลายสวัสดีจ้า ยายามื้อนี้แม่ยายาก็เดิน นอกสถานที่เด้อแต่ท่านผู้ชม ขับรถชมวิวมาเรื่อยๆจ้ะ จนว่ามาตั้งไกลขับรถมาตั้ง5-6 ชั่วโมงจ้ะมื้อนี้ก็เลยได้มานอนตรงนี้ พักผ่อนอยู่ มื้อนี้คืนนี้อยู่ห้องนี้เนาะจ้ะ ท่านผู้ชม เตียงนอนก็เป็นแบบนี้เนาะจ้ะ เป็นน้อยๆมันเป็นแคมปิ้งนะคะ มาถึงกับข้าวของยังมารุงตุงนังอยู่อันนี้อีกเขาเตียงหนึ่งจ้ะ มากับลูกสาวกับพ่อบ้าน อันนี้ตรงโต๊ะกินข้าวของว่างมาลุงตุงนังแล้วแต่ท่านผู้ชม แล้วก็มามีห้องน้ำอีกเนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้ห้องน้ำนะจ๊ะ น่าอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ห้องอันนี้ครัว มันเป็นแคมปิ้งอะ เดี๋ยวจะพาออกไปเบิ่งข้างนอกอีกที่หนึ่งตรงนี้ก็เป็นห้องอันทำความสะอาดเด้อจ้ะห้องนี้ทำความสะอาด เบิ่งย่าๆเอามา ข้าวกับแจ่วจ้ะท่านผู้ชมขาดบ่ได้ <laughs> เอาติดรถมานำจ้ะกล่องข้าว แล้วก็มีแจ่วปลาร้านำเนาะจ้ะแล้วก็มีทอดปลาทอดไก่อิหยังประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวพาย่างออกไปเบิ่งข้างนอกจ้ะ อันนี้โต๊ะสำหรับนั่งข้างนอก นั่งชมข้างนอกนะจ้ะ ออกมาเบิ่งข้างนอกแล้วก็สิเพิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ จอดรถอยู่หม่องพูน ขับรถมาเรื่อยๆจ้ะท่านผู้ชมขับรถมาเรื่อยๆ เนาะจ้ะห้องหลายๆห้อง เขาเจ้าพูดที่เขาเจ้ามีรถบ้านเขาเจ้าก็เอารถบ้านมาจอดจ้ะทางพุ่นเนาะ รถบ้านมาจอด เดี๋ยวจะเบิ่งห้องย่าๆที่ย่าๆอยู่เนาะ ห้องเบอร์31นี่จ้ะ มันเป็นคันบ้านเฮาก็ว่าห้องอันบังกะโลเนาะจ้ะเนาะ น่าอยู่เหมือนกัน แต่ว่า ห้องหนึ่งก็แพงอยู่เด้จ้ะท่านผู้ชม ก็แต่ว่าก็อยู่ได้ครอบครัวเนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าสิพาย่างไป พ่อบ้านจักเพิ่นสิพาย่างไปไสดอกตอนแลงๆนี่เพิ่นสิย่างไปเบิ่ง หาเลาะเล่นเนาะจ้ะ อยู่ทางพี่ทางแบบว่าอันทางอันภาคใต้ของสวีเดนเด้อจ้ะท่านผู้ชม จังว่ามื้อนี้บ่ค่อยได้อัน เข้าไปหาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแวะเข้าไปหาอยู่ก็อัน แบบว่าคลื่นโทรศัพท์มันอัน หายๆหลุดๆแหมจ้ะนั่งรถมาเนาะจ้ะคลื่นมันน่ะ คลื่นโทรศัพท์บ่ค่อยดีเวลานั่งรถอัน หม้องดีหม้องบ่ดี อันซุมขาวๆหั้นมันก็เป็นแบบว่ารถบ้านเขาเจ้ามาจอดเขาเจ้าก็นอนในหั้นนอนในรถบ้านเลยจ้ะ ก็เสียค่าเช่าคือเก่าหั้นล่ะคันเอารถมา รถบ้านมาจอดก็ได้จ้ะท่านผู้ชมบ่ได้มาจอดฟรีเดะ นี่ล่ะจ้ะ ขึ้นไปเทิงภูพู้นน่ะพู้น แล้วก็สิพาต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนาะจ้ะท่านผู้ชมแล้วเบิ่งไปเรื่อยๆ